กระผมได้ดู TikTok จากสิ่งที่เรียกว่าพุทธอิสระ หรือคนเขาเรียกว่าโล้นอิสระ นายสุวิทย์ทองประเสริฐครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เป็นพระเป็นสงฆ์ อยู่ที่วัดอ้อน้อยก็นุ่งขาวห่มขาว ออกมาพูดใช้วาจา อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศสหรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระหว่างคนลาวกับคนไทย บาดหมางกัน เสียด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับไทย มีมาในอดีตที่ดีขึ้นครับดีวันดีคืนแต่การไปจัด TikTok ไปกล่าวหาว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่น่าสงสาร เป็นประเทศที่เป็นทาสมาโดยตลอดเป็นทาสเขามาโดยตลอดเป็นทาส ของเมืองจีนเป็นทาสเวียดนามมีกฎหมายขายชาติร้อยปีไม่มีอะไรเหลือแล้วทรัพยากร ต่างชาติได้เอาจากลาวไปหมดแล้วคนลาวเสียท่ามีการทุจริตคอร์รัปชัน อะไรทำนองนั้นครับ ไปกล่าวหาคนลาวรวมทั้งคนอีสานผมด้วยนะครับคนอีสานภาคอีสานเนี่ย ลาวกับคนอีสานเป็นคนที่เชื่อคนง่ายใจดี ระวังปากไว้หน่อยครับ ผมเกรงว่าคำพูดของคนคนเดียวซึ่งไม่ใช่เป็นคำพูดของคนไทยจะสร้างความบาดหมางใจกัน ผมจึงออกมาจัด TikTok ตอบโต้ล้นอิสระครับ คนลาวเมืองลาว เขาได้ต่อสู้เพื่อเอกราชของเขา ประเทศลาวตกเป็นเมืองขึ้นของสยามมาร้อยปีครับ ประเทศลาวได้ต่อสู้กับจักรพรรดินิยมญี่ปุ่น จักรพรรดินิยมฝรั่งเศสจักรพรรดินิยมอเมริกา สู้จนปลดปล่อยประเทศเป็นประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเขาเป็นอธิปไตยเขาเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในอาเซียนเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในโลกนี้ครับ อย่าไปกล่าวหาวิถีของเขาเขาก็คือลาวก็คือลาวไทยก็คือไทยเวียดนามจีนเขามีอิสระในความสัมพันธ์ในการที่จะสร้างประเทศ เราอย่าพึ่งไปว่าเขาเหมือนโล้นอิสระว่าเขา ไผว่าเวียงจันเสาครับมีพญาภาสิทธิ์ ไผว่าเวียงจันเสาสาวเอ้ยเยาฟ้าวา มันสิโป้บาดลาบักแตงสร้างหน่วยป่าย บางกอกอ้างเป็นหม่องกระต่ายนอน อย่าพึ่งไปดูถูกเขาครับเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ปากชิบหายอยู่ที่ปากเทศนาอะไรก็ไม่เทศเทศเอาความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับไทยอาจจะหมางบาดหมางกันเพราะปากของล้นอิสระนะครับผมในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นคนอีสานผมไม่ได้เชื่อคุณง่ายนะครับผมไม่ได้เชื่อล้นอิสระเลื่อนล้นอิสระเนี่ยมาพูดความเท็จใส่ร้ายประเทศลาวยังไม่ยังไม่พอยังมาใส่ร้ายคนอีสานอีกระวังปากไว้ด้วยครับ ขอ สื่อความหมายนี้ไปสู่พี่น้องประชาชนลาวนะครับ ยังไงเราก็ยังคบไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขามีความสัมพันธ์ที่ดีลาวพัฒนาไทยกับพัฒนานำเดี๋ยวนี้ไทยไปดูลาวเพราะเรามีรถไฟความเร็วสูง ก่อนประเทศไทยเสียอีกครับขอให้กำลังใจนะครับอย่าไปหลงเชื่อกับโล้นอิสระที่สร้างความบาดหมางใจไปบวชไปธุดงค์อยู่ที่นั่นไปฉันข้าวที่ลาวลืมบุญคุณลาวซะแล้วล่ะครับ ฝากเป็นอุทาหรณ์เป็นคติครับ